กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการที่นี่สุวรรณภูมินะครับท่านผู้ชมกำลังอยู่กับอาจารย์แหม่มนิรวรรณเพราะสุนทรและผมสมชายพหุนรัตน์นะครับกับเรื่องราวสารคดีพิเศษ เรื่องเล่าจากเวียนนาเทศกาลอาหารไทยในกรุงเวียนนานะครับซึ่งทางการท่องเที่ยวประเทศไทยกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้ไปจัดรถโชว์โปรโมทอาหารไทยแล้วก็มีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงเป็นเอกอัครราชทูตในกรุงเวียนนานะครับได้เป็นประธานของงาน
ค่ะ ส่วนถุงช้อปปิ้งที่แจกในวันนั้นของทททเป็นถุงช้อปปิ้งที่เรากำลังโชว์อยู่หน้าจอนี้ค่ะ
อยู่หน้าจอเนี่ยที่นั่งอยู่บนโต๊ะเรา
มีรูป
รูปของแมว
น้องแมวที่เป็นแมวไทย
น้องแมว ครับ
อาจารย์บอกว่าชื่อเดี๋ยวถาม
ชื่อเตียวแต่ถามคนเลี้ยงดีกว่า
ค่ะซึ่ง ค่ะ
คนเลี้ยงน้องเตียว
สวยมากๆเลยนะคะ
นะครับ สวยมากครับแมว
ตาสีฟ้า
เขาเรียกว่าเป็นแมวพันธุ์อะไรอ่ะเมื่อสักครู่ผมได้พูดไปทิ้งแล้วเดี๋ยวถามท่านรองประกิตพิริยเกียรติดีกว่าว่า
ค่ะ
แมวตัวนี้ชื่อว่าอะไรแล้วก็เป็นพันธุ์อะไร
อาจารย์ถุงเนี่ยอยากได้มากเลยเดี๋ยวต้องขอซะแล้ว
ได้เลยฮะได้เลยผมมี
<laughs> ค่ะ
ครับ เดี๋ยวได้คุย
วันหน้าอาจจะได้เอามาแจกกันด้วยนะคะถ้ามีเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ครับ คือใครอยากได้ก็คงต้องไปททท.
ค่ะ
หรือไปแหล่งช้อปปิ้งเนี่ย สำนักงานททท.ทั่วโลกตอนนี้อาจารย์แหม่ม
ค่ะ
จะใช้ถุงนี้หมดเลย
อ๋อเหรอฮะ
จะใช้ถุงนี้ออกไปทั่วโลกเลยถุงนี้
ค่ะค่ะ
นะครับเป็นถุงที่เขาทำขึ้นมาใช้กับ ในการใช้ซื้อของ หรือหน่วยงานของการท่องเที่ยวทั่วโลก
ค่ะ
ก็จะเป็นถุงนี้ซึ่งมีรูปของพรีเซนเตอร์ของถุงททท.ตัวนี้ก็คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้องแมวสวัสดีครับท่านรองประกิตพิริยเกียรติครับ
สวัสดีครับคุณสมชายสวัสดีครับคุณนิดาวันครับ
ครับผมสองคนก็กำลังพูดคุยถึงงานเทศกาลที่ผ่านมาตอนนี้เป็นตอนที่2แล้วฮะ
ค่ะ
อ๋อเลยครับตอนที่สองตอนแรกออกไปแล้วนะครับ
ที่ ตอนแรกออกไปแล้วครับ
อ๋อครับผมครับ
อาจารย์แหม่มลองถามที่ประสบความสำเร็จอย่างไรบ้างสำหรับงานไทยเทศกาลอาหารไทยในกรุงเวียนนาเชิญครับ
ค่ะ คนที่นั่นเขาสนใจอาหารไทยหรือว่าสิ่งที่เรานำไปแสดงมากไหมคะท่าน
โอ้โหผมว่าเป็นงานที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดงานหนึ่งที่ผมไปมาในโลกนะครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นงานที่ นำเอาความเป็นไทยของเราเนี่ยออกไปสู่สายตาของชาวโลกตัวที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรียเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
มีอาหารไทยอร่อยๆเยอะเลยนะครับมีผลไม้ไทย
ครับ ครับ
มีหัตถกรรมไทยมีนวดไทยนวดแผนโบราณนะครับมี
ครับ
บูธของเบียร์ไทยด้วย
อืม
แล้วก็มีบูธของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยให้ข่าวสารที่นั่นด้วยมีการสาธิตการวาดร่มนะครับ
ครับ
ค่ะ
มีการนำเอาวัฒนธรรมจากประเทศไทยชุดใหญ่การแสดงนะครับ
ค่ะ
รวมหมดเกือบ50คนนั้นถือว่าเป็นคณะนาฏศิลป์ที่ใหญ่ที่สุดคณะหนึ่ง
อืมครับ
ที่เราจัดไปเผยแพร่ในต่างประเทศครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วสิ่งที่ได้รับความสนใจอันหนึ่งซึ่งวันนี้ต้องเรียกว่าต้องให้พูดเป็นพิเศษคือเรื่องของนักท่องเที่ยวให้ความสนใจกับถุงที่ใส่ช้อปปิ้งอาจารย์แหม่มครับ
ค่ะ
ถุงที่ใส่ของช้อปปิ้งของททท.เนี่ยปีนี้เนี่ยมีรูปน้องแมว อาจารย์แหลมอยากรู้ไหมต้องถามท่านรองประกิตว่า <laughs> น้องแมวเนี่ยชื่อว่าอะไรก่อนฮะ
อาจารย์แหม่มครับคืออย่างนี้แมวที่อยู่ที่ถุงนี้ที่คุณสมชายเห็นเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นแมวไทยพันธุ์วิเชียรมาศนะครับ
เออ
ค่ะ
เป็นหนึ่งใน สี่สายพันธุ์ไทยที่เหลืออยู่นะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางผมเองก็คิดว่าเอ๊ะเราก็มีถุงเนี่ยซึ่งถุงเนี่ยผลิตขึ้นมาเนี่ยเพื่อใส่เอกสารใส่ วัตถุเผยแพร่ประเทศไทยเนี่ยแล้วก็ส่งไปยังสำนักงานทท.ที่มีอยู่ทั่วโลกนี่นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็แต่ละปีก็แต่ละไม่มีหลายๆแบบด้วยกันมีรูปตลาดน้ำก็มี
อืม
รูปช้างก็มีรูปดอกไม้รูปสระบัวแล้วแต่ผมก็มองเอ๊ะเราน่าจะเอารูปแมวไทยมาด้วยนะเพราะว่า
ครับ อืมอืม
แมวไทยเนี่ยฝรั่งเขารู้จักประเทศไทยอย่างดีคือในนามของ
ค่ะ
ไซมิสแค ท
Siamese Cat
ค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นคือพันธุ์วิเชียรมาศเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วเผอิญผมก็เลี้ยงอยู่ด้วย
อ๋อ
ชื่อ
ท่านรองประกิตเป็นเจ้าของแมวที่เลี้ยงตัวนี้
เป็นแมวผมเอง
ครับครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็แล้ว
พูดง่ายประหยัดงบประมาณททเลยนะฮะ
อันนี้ฟรีเลยแล้วก็ชื่อน้องเตียวฮะชื่อน้องเตียว
เออ ค่ะ
น้อง
ค่ะ
ซึ่ง
เตียว
เป็นแมวที่สวยมากได้มาเมื่อปีกว่าที่แล้วอายุก็ประมาณ19 เดือน20 เดือนนะครับเป็นแมว
ค่ะ
อ๋อ
ฉลาดเป็นแมวไทยที่ฉลาดมากบางคนซึ่งสมัยสัก 200-300 ปีที่แล้วเนี่ย ฝรั่งเนี่ยเขาไม่รู้จักประเทศไทยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้ารู้จักว่าแมว Siamese Cat ก็คือประเทศไทย
อืม
ประเทศไทยก็คือแบบว่า บอกว่าถ้าเกิดบอกว่าประเทศไทยไม่รู้จัก
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดบอกว่า Siamese Cat อ๋อนี่คือประเทศไทยเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าสมัยก่อนเนี่ย รัชกาลที่5เนี่ยท่านพระทานแมววิเชียรมาศเนี่ยให้กรมสวนอังกฤษประจำประเทศไทย
ครับ ครับ
แล้วก็จากนั้นพอกลับไปเนี่ยแมวตัวนี้ก็ไปชนะการประกวดที่กรุงลอนดอน
ค่ะ
อืม
นะฮะก็เลยดังไปเลยเ
ครับ
ค่ะ
พราะนั้นตัวนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในสี่สายพันธุ์ไทยที่ยังเหลืออยู่แล้วก็เป็นแมวที่ฉลาด
อืม ครับ
ถามว่าแมววิเชียรมาศเนี่ย ต่างกับแมวอื่นยังไงแมววิเชียรมาศเนี่ยจะเป็นทั้งหมดเนี่ยจะเป็นจุดเด่นของเขาคือจะมีตาสีฟ้า
อืม อ๋อครับ
นะครับและตัวก็ออกเป็นสีเทาๆเขาน้ำตาล
ครับ
มีจุดเด่นคือ9จุด9จุดด้วยกันคือ
ครับ
หู
อืม
2หน้า1 เป็น3นะครับหาง
ครับ อ๋อครับ
ก็เป็น
ครับ
4และที่เท้ามันใส่ถุงเท้าอีก4เป็น8
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อวัยวะเพศเขาเป็น
ค่ะ
9ฉะนั้นเป็นแมวที่คนไทยเนี่ยควรจะช่วยกันรักษาไว้
อ๋อ ครับ
ค่ะ
เพลินแมวในปัจจุบันเนี่ยเป็นสัตว์ที่สัตว์อิสระใช่ไหมครับเพราะนั้นมันก็เลยผสมข้ามสายพันธุ์เพราะนั้นพันธุ์แท้ๆจริงๆก็จะหายากครับผม
อืม
ค่ะ
ครับเดี๋ยวจะมีภาพขึ้นให้ด้วยเห็นท่านรองประกิตถ่ายกับพรีเซนเตอร์ของเนี่ยถุงใส่
ครับครับ อ๋อ
ของน้องน้องเตียว
ของน้องเตียวเดี๋ยว
น้อง
เออน้อง
เรามีภาพด้วยฮะ
เตียวน้องเตียว
เตียว
ภาพออกอากาศด้วยเป็นภาพที่ท่านรองถ่ายนะครับ
หลายท่านเห็นไปก็ชอบเพราะว่าผมว่าเพลินตากล้องที่ถ่ายรูปน้องเตียวเนี่ยฮะเป็นตากล้องมือหนึ่ง
อืม ครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องถ่ายภาพสัตว์และชื่อคุณอัธชัย
อืม
ค่ะ
อืม
ฝีมือดีมากถ้าอาจารย์สมชายอาจารย์แหม่มดูให้ดีนะ
ครับ
ความละเอียดของเขาถ่ายเนี่ยขนเป็นเส้นๆเรายังเห็นชัดเลย
ค่ะ
อืม
เห็นชัดมากเพราะนั้นเนี่ย ระหว่างผมคนชอบเดินทางเนี่ยผมจะลากกระเป๋า
อาครับ
แล้วก็จะหิ้วถุงอยู่หนึ่งใบ
ครับ
ใส่พวกของใช้ของทานส่วนตัวบ้าง
อืม
ไปตามสนามบินต่างๆเนี่ยประจำอย่างเที่ยวนี้หิ้วถุงน้องเตียวเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ฝรั่งขอดูเลย
ครับ
โอ้สวยจังแมวอยู่แมวถุงนี่สวยจังผมว่า Siamese cat เขารู้จักทันทีฮะ
ค่ะ ค่ะ
อา
ค่ะ
Siamese cat คือหมายถึงแมวไทยครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับผมครับ
นี่ตอนนี้กำลังขึ้นรูปอยู่ที่หน้าจอที่กำลังนำเสนอนี่เป็นรูปท่านรองประกิตกำลังอุ้มอยู่ตอนนี้ ถามหน่อยอาจารย์แหม่มพอเราถ่ายโฆษณาเนี่ยคนยังตื่นเต้นเลยไฟเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
ตอนกำกับน้องเตียวเพื่อถ่ายออกมาเพื่อเป็นภาพนิ่งแบบเนี้ย
ตื่นเต้นหรือเปล่า
ตื่นเต้นไหมฮะ
น้องเตียวตื่นเต้นไหม
แมวตื่นด้วยไหมแล้วคนตื่นด้วยไหมฮะ
ผมคือจริงๆผมว่าแมวเนี่ยมันต่างกับสุนัขนะต่าง
อืม
ค่ะ
กับหมามันต่างกันตรงที่ว่าสุนัขนี่เขาจะฉลาดนะแล้วเขาจะติดเขาจะเชื่อง
ครับ ครับ ครับ
มันให้ทำอะไรทำได้หมดเลยแต่
ค่ะ
อืม
แมวเนี่ยเป็นสัตว์อิสระเสรี
ครับ
สิ่งไหนห้ามทำเขาจะทำ
อ๋อครับ
เพราะสิ่งไหนที่ยิ่งห้ามเขายิ่งทำแล้วเขาจะเป็นสัตว์ที่ขี้ตกใจเพราะแต่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันวันก่อนที่วันที่ไปถ่ายเนี่ย
ครับ ครับ
ผมไม่ได้อยู่หรอกตากล้องขออนุญาตไปที่บ้าน
เออครับ
ค่ะ
ก็อยู่กับคนรถนี่เขาเป็นคนดูแลน้องเตียวมาเ
ครับ
ค่ะ
พราะผมก็ตกใจมากมีทีมไฟ
ครับ
มีทีมฉากเหมือนกับถ่ายในแบบนางแบบเลยนะครับ
<chuckles> ครับครับครับ
ผมบอกเอ้า
<laughs> กองใหญ่
ผมว่าเอาถ่ายได้ไงรูปเนี่ยเป็นไปได้ไงเนี่ยเขาบอกว่าระหว่างถ่ายไปก็ต้องคนรถนั่งอยู่ใกล้ๆ
ครับ
เอามือลูบไปทีตากล้องก็กดสัก100ชัตเตอร์กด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 
ครับ
ซึ่งออกมาก็ไม่น่าเชื่อเลยจะเหมือนก็เขาเป็นในแบบให้กับเราอะแ
ครับ
ค่ะ
ต่จริงๆแล้วไม่ใช่เพราะแมวเนี่ยเป็นสัตว์เสรีมากจะบังคับไม่ได้จะขี้ตกใจแต่ภาพที่ออกมานี่
อืม ครับ
ใครเห็นก็ชอบโดยเฉพาะคนที่รักแมวนะฮะ
นิ่ง
ครับ
ค่ะ
ทีนี้เรียนอาจารย์สมชายกับอาจารย์ใหม่ที่ว่า ลืมบอกว่าไอ้แมวตัวเนี้ยมันเป็นแมวตัวผู้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เออ
แล้วก็ผมก็ความที่เรารักมันมากเนี่ย
ครับ
ก็ไม่อยากให้มันเจ็บตัว
ครับ
เราก็ไม่ทำหมันนี่
เออ
พอถึงอายุสักพักสักปีกว่าจะเริ่มติดสัตว์ละ
ครับ
วิธีเราทำไงเอ๊ะให้มันเพราะไม่งั้นกลางคืนมันจะกวนเรามากอ่ะ
ครับ
มันจะร้องตลอด
ครับ
ก็ให้เขาหัดลู่วิ่ง
ครับ
ไอ้ treadmill
ครับ
ลู่วิ่งออกกำลังกายที่ผมวิ่งอยู่เนี่ย
ครับ
ความที่เขาฉลาดเขาเห็นเราวิ่งอยู่ทุกเช้าใช่ไหม
อืม
แต่นี่เขาวิ่งเองวิ่งเหมือนเราเลยนะฮะ
ครับ
อ๋อ
เปิดเครื่องปุ๊บกระโดดขึ้นปั๊บ
อ๋อเลียนแบบเลยนะครับ
กระโดดขึ้น เลียนแบบกระโดดขึ้นเสร็จปุ๊บ ลงมา ดื่มน้ำเสร็จกระโดดขึ้นไปวิ่งต่อ
อืม
แล้วบางวันเราก็ลืมนะกลางคืนเนี่ย
ครับ
เขาก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยเขาก็ร้องเงี้ยวเราก็ไม่ทราบเลย
ครับ
พอเปิดลู่อ๋อเราลืมเปิดลู่วิ่งพอเปิดปุ๊บเขาก็เดินเฉยเลยครับแล้วถึงเดินนานมาก
ครับ อืม
แล้วเดินสวยจนเอามาโชว์เพื่อนๆเพื่อนบอกว่าอ๋อเข้าใจละ
อืม
ผมเห็นแล้วเดินเหมือนคนเดินเลยอาจารย์แหม่มฮะ
เข้าใจแล้วที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
cat walk ฮะ
อ๋
อ๋อ
เข้าใจฮะเข้าใจว่า
อ
cat walk ทำไมถึงเป็น
อื ม
เออทำไมถึง
เขาเดินเป็นคนมันไฟเอาขาสลับไปสลับมา
ครับอืมเดินสวยเหมือนนางแบบเดินบนแคทวอล์กเลย
<laughs>
อย่างนี้ต้องไว้ต้องส่งคลิปให้อาจารย์แหม่มดูละ
อืมค่ะ ค่ะค่ะอุ้ยแล้ว
ได้ ท่านรองประกิต
หาตัวเมียให้เขาหรือเปล่าคะ
หา
เออ
น้องเตียว
ปรากฏว่
หาคู่ให้ยัง
เดี๋ยวเหงาแย่เลย
าก็หาได้เอาแมวเปอร์เซียสีขาวเนี่ยซึ่งได้มาแล้วฝากเพื่อนเลี้ยงเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็โอ้โหแบบเขาก็ผสมแต่บอกว่าไม่ยอมติดหมอสัตวแพทย์คงบอกว่า เป็นเพราะเขาหวงพันธุ์มันข้ามสายพันธุ์
ค่ะ
นี่ได้วิเชียรมาศมาอีกหนึ่งตัวกำลังฟูมฟักอยู่ฮะฟูมฟักเสร็จก็อย่าให้ผสมเพราะว่าเขาเป็นพันธุ์ที่ดีไม่ควรให้เขาสูญไปอ่ะ
อืม ครับ <laughs>
ค่ะ
อืม
เป็นแมวที่ฉลาดมากแล้ว
ค่ะ
ครับ
ประจบเก่งนะ
แล้วฮะ
คือประจบในที่นี่หมายถึงว่า เขากลางคืนนอนเนี่ยเขาก็กระโดดมา นอนกับเรา
ครับ
แล้วก็พอเขาติดความที่ตัวผู้เนี่ยไม่
ไม่เฉาะเลาะ
ใช่ตัวผู้เนี่ยเขา มันจะมีฮอร์โมนเพศเขาใช่ไหมฮะ
อืมๆครับ
ถ้าเกิดเราไม่ทำหมันเนี่ยเขาจะฉี่เรี่ยราด
อ๋อปิดทำ
ค่ะ
ฉี
เป็นสัญ่ลักษณ์
ตรงนู้นฉี่ตรงนี้ไม่ปิดแล้วอาจารย์สมชาย
อืม อืม ครับ
ปิดจริงๆเลยฉี่อันนี้เราก็ยอมนะไม่อยากไปเบรกเขาว่าเบรกเขาเดี๋ยวเขาไปโรคไตนะก็
เหรอครับครับ
ค่ะ
อืมๆ
มีหน้าที่คืนนึงก็ขึ้นตื่นขึ้นมาเช็ดเป็น10 ครั้งนะ
ครับ
โอ้โฮ
ปรากฏว่า มีอยู่2ที่ที่เขาไม่ฉี่นะ
อืม
1กระบะนอนของเขา
อืม
2ที่นอนของผม
อื
<chuckles>
ม
นอกนั้นเขาฉี่เรื่องเขาฉี่ทั่วหมดเลยฮะ
ครับ
เออค่ะ
ก็ผมว่าอย่างถ้าใครอ่านอนุสารณ์อสทฉบับเดือนเมษาที่ผมเขียนไว้เนี่ย
อืม ครับครับ
ผมก็เขียนถึงในความรู้สึกของผมที่
ครับ
คนเลี้ยงสัตว์เนี่ยต้องเลี้ยงอย่างไรเพราะผมเคยรักสัตว์นะเลี้ยงเขาต้องเลี้ยงแบบเลี้ยงเขาแล้วรักเขาจริงๆ
อืม ครับ อืม อย่างเตียวเนี่ยที่ท่านรองประกิตเลี้ยงไว้เนี่ยทราบมาว่า ท่านรองประกิต